อย่าพึ่งถวายน้ำพระ ถ้ายังไม่รู้สิ่งนี้ ทำแบบนี้ถึงจะได้บุญใหญ่อานิสงส์แรงกุศลมาก ชีวิตมีความสงบร่มเย็นค่ะ ขอนอบน้อมก้มกราบคติธรรม คำสอนครูบาอาจารย์ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักเคารพรักทุกท่านค่ะ ช่องของเรา B_HeartHealth_Best วันนี้ ขอนำเสนอธรรมะในหัวข้อ อย่าพึ่งถวายน้ำบนหิ้งพระ ถ้ายังไม่รู้สิ่งนี้ทำแบบนี้ถึงจะได้บุญใหญ่กุศลแรง ชีวิตมีความสุขสงบร่มเย็นอีกด้วยค่ะ เรื่องราวที่ท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านค่ะ ตามความเชื่อของคนไทยเกี่ยวกับการบูชาพระพุทธรูปไว้ที่บ้าน จะมีการถวายน้ำบนหิ้งพระ ซึ่งหลายคนเชื่อว่า ถ้าหากเราถวายน้ำพระอย่างถูกวิธี ก็จะช่วยให้ได้รับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต แต่หลายคนยังไม่เคยรู้มาก่อนว่า การถวายน้ำพระควรถวายเวลาใด และจำเป็นต้องเปลี่ยนน้ำทุกวันไหม เผยเคล็ดลับวิธีการถวายน้ำบนหิ้งพระที่บ้าน เสริมอำนาจบารมีค้าขายร่ำรวย และความเป็นสิริมงคล พร้อมบอกเวลาดีในการถวายน้ำพระควรถวายเวลาใด ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านค่ะ ไม่น่าเชื่อ แต่ก็ต้องเชื่อว่าการถวายน้ำดื่ม ให้แก่พระภิกษุสงฆ์รวมถึงการถวายน้ำพระพุทธรูปในบ้านนั้น ก็ทำให้เราได้สร้างบุญกุศลไม่น้อย แถมได้รับความสงบร่มเย็นในชีวิตอีกด้วยค่ะ และยิ่งหากได้ทำบุญบริจาคน้ำดื่มให้แก่ผู้ที่ขาดแคลน หรือผู้ยากไร้ ยิ่งได้กุศลแรงมากๆค่ะ เราจึงมาแนะนำบทสวดวิธีถวายน้ำดื่ม และเรื่องราวน่ารู้มาฝากทุกท่านในวันนี้ หากเราสังเกตจะเห็นได้ว่า เวลาใส่บาตรทำสังฆทาน หรือทำบุญต่างๆ ชุดทำบุญ ใส่บาตรหรือสังฆทานนั้นจะต้องมีน้ำอยู่เสมอ เรื่องนี้มีที่มาแต่สมัยพุทธกาล และยังเป็นความเชื่อที่ปฏิบัติสืบทอดกันมา เช่น เคยมีเรื่องเล่าว่าหญิงนางหนึ่งได้ถวายน้ำที่สะอาดแด่พระภิกษุสงฆ์เพื่อให้คลายความกระหาย โดยพระท่านก็ได้อนุโมทนาและให้พรแก่นางว่า ให้ชีวิตมีแต่ความสุขสงบร่มเย็น ประดุจน้ำที่เย็นที่ถวายให้ และเมื่อนางนั้นตายไปก็ได้ไปเกิดเป็นนางฟ้าที่อยู่ในปราสาทหรือวิมานที่มีน้ำล้อมรอบ นอกจากนี้ ในหนังสือสวดมนต์หรือหนังสือธรรมะยังมีบทสวดถวายน้ำพระ โดยเชื่อกันว่าการถวายน้ำหน้าพระพุทธรูปทุกเช้า จะช่วยให้จิตใจเราเป็นสมาธิมีความสุขสงบ เริ่มต้นวันใหม่อย่างเป็นมงคล มีสติปัญญาและความคิดสร้างสรรค์ ผ่านพ้นอุปสรรคได้เกิดเป็นบุญกุศล ทำให้ชีวิตเรามีความสุขนั่นเองค่ะ และถวายน้ำพระมีความเชื่อว่าจะทำให้คนคนนั้นมีความสุขความเจริญสะอาดบริสุทธิ์เหมือนดั่งน้ำที่ถวายค่ะ เรื่องต่อไปคือบุญกุศลของการถวายน้ำดื่ม มีดังนี้ค่ะ ข้อ 1 ทำให้มีจิตใจสะอาด บริสุทธิ์เหมือนดั่งน้ำบริสุทธิ์ ปราศจากความกระหายข้อ 2 ชีวิตมีแต่ความราบรื่นเหมือนน้ำที่ไหลรื่นค่ะ ข้อ 3 มีพละกำลังอายุยืนคล่องแคล่วว่องไวค่ะ ข้อ 4 เงินทองไหลมาเทมา มีเงินใช้ไม่ขาดมือค่ะ ข้อ 5 มีชื่อเสียงมีบริวารมากค่ะ ข้อ 6 มีผิวพรรณผ่องใสค่ะ ข้อ 7 สติปัญญาดีมีความสุขค่ะ เรียนทุกท่านค่ะ เรื่องต่อไปคือข้อควรรู้ ก่อนที่จะนำน้ำขึ้นถวายบนหิ้งพระสี่ข้อควรรู้เมื่อถวายน้ำบนหิ้งพระต้องคำนึงถึงสิ่งใดบ้าง มีดังนี้คือ ข้อ 1 ควรเติมน้ำให้เกือบเต็มแก้ว แต่ไม่ให้ล้น เพราะการเติมน้ำถวายพระ เปรียบเสมือนกับการเติมเต็มให้ชีวิต มีความอุดมสมบูรณ์ไม่ขาดแคลน มีกินมีใช้ตลอดไปค่ะ ข้อ 2 ควรเปลี่ยนน้ำบนหิ้งพระทุกวันให้ใสสะอาดบริสุทธิ์อยู่เสมอ เพราะการเปลี่ยนน้ำบนหิ้งพระ เปรียบเสมือนการนำทรัพย์เข้าบ้านต้อนรับสิ่งดีๆ ให้เข้ามาในบ้านทุกวันค่ะ ข้อ 3 น้ำถวายบนหิ้งพระห้ามปล่อยให้แห้ง โดยเด็ดขาด เพราะการที่น้ำแห้งก็เปรียบเสมือนชีวิตที่มีความแห้งเฉาขาดความสดชื่น ขาดความอุดมสมบูรณ์ การเงินติดขัดนั่นเองค่ะ แนะนำว่าให้เปลี่ยนน้ำถวายพระทุกวัน และควรเติมน้ำให้เกือบเต็มแก้วอยู่เสมอ เพราะเชื่อว่าเพื่อเสริมการเงินที่ดีค่ะ ข้อ 4 แนะนำให้ถวาย3แก้ว อันเป็นการระลึกถึงพระพุทธพระธรรม และพระสงฆ์เพื่อความเป็นสิริมงคลเสริมชีวิต ให้มีแต่สิ่งดีๆค่ะ เราก็จะได้บุญใหญ่ โดยน้ำถวายบนหิ้งพระสามารถทำได้ทุกวัน เพราะเชื่อว่าจะทำให้ชีวิตชุ่มชื่นเปรียบเหมือนน้ำที่เราถวาย ต่อไปคือเรื่องการถวายน้ำพระ และอานิสงส์การถวายน้ำ10 ประการ เรียนทุกท่านทราบค่ะ อานิสงส์ของการถวายน้ำดื่ม10 ประการมีดังนี้ค่ะ ข้อ 1 ทำให้มีความคล่องแคล่วว่องไวค่ะ ข้อ 2 ทำให้มีความสะอาดบริสุทธิ์ค่ะ ข้อ 3 ทำให้ปราศจากความกระหายค่ะ ข้อ 4 ทำให้มีชื่อเสียงข้อ 5 ทำให้มีพละกำลังข้อ 6 ทำให้มีผิวพรรณผุดผ่องข้อ 7 ทำให้มีบริวารมาก ข้อ 8 ทำให้มีปัญญามากข้อ 9 ทำให้อายุยืนและข้อ 10 ทำให้มีความสุขความเจริญค่ะ เรียนทุกท่านเรื่องการถวายน้ำดื่มบนหิ้งพระ โดยวิธีการคือดังนี้ค่ะ ข้อ 1 ควรถวายน้ำทุกวัน แต่ถ้าหากไม่สามารถทำได้จริงๆ ก็ควรถวายน้ำทุกๆวันพระค่ะ ข้อ 2 น้ำที่ถวายควรเป็นน้ำดื่มปากขวด เรายังไม่ดื่มมาก่อน หรือเปิดจากก๊อกเครื่องกรองน้ำโดยตรงค่ะ ข้อ 3 แก้วน้ำควรเป็นแก้วใบใหม่ ไม่เคยถูกใช้มาก่อน เป็นแก้วอย่างดีควรหาแก้วที่สวยงามที่สุด เท่าที่เราจะหาได้ค่ะ และเมื่อแก้วใบนั้นเก่า หรือใช้นานแล้วก็ควรเปลี่ยนเป็นแก้วใบใหม่นะคะ ข้อ 4 ถ้ามีพระพุทธรูป พระอัครสาวก พระสงฆ์ พระอยู่โต๊ะหมู่บูชาเดียวกัน สามารถถวายแก้วเดียวสำหรับทุกๆพระองค์ได้ ไม่ต้องถวายแยกแก้วละองค์ค่ะ ข้อ 5 น้ำเก่าที่ถวายเสร็จแล้ว ลาแล้วไม่ควรดื่มควรนำไปรดน้ำต้นไม้ หรือกรวดน้ำค่ะ ข้อ 6 ตอนที่ถวายไม่ควรปิดฝาแก้ว หากที่บ้านมีฝุ่นเยอะให้เปลี่ยนน้ำทุกวัน หรือเปลี่ยนระหว่างวันก็ได้ค่ะ ข้อ 7 ในขณะที่เราถวายน้ำต้องจับแก้วด้วยสองมือยกขึ้นสูงเหนือศีรษะ เล็กน้อย น้อมถวายด้วยความศรัทธา กายของเราก็จะน้อมตามใจไปด้วยความอ่อนน้อม ให้ตั้งจิตประดุจหนึ่งว่า พระพุทธองค์ทรงประทับนั่งอยู่ตรงหน้าของเราผู้ถวาย และโดยเราผู้ถวายกล่าวคำถวายมีดังนี้ค่ะ ข้าพเจ้า ชื่อนามสกุล ขอน้อมถวายน้ำดื่มนี้ เป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา เพื่อสักการะบูชาน้ำพระทัยอันเต็มเปี่ยมไปด้วยปัญญา เปี่ยมด้วยความบริสุทธิ์พระเมตตาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอพระองค์โปรดรับน้ำดื่มนี้จากข้าพเจ้าด้วยเถิดสาธุ ต่อไปคือเรื่องถวายน้ำควรเป็นเวลาใดค่ะ คำตอบคือช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการถวายน้ำพระหรือเปลี่ยนน้ำพระ คือช่วงเวลาเช้าก่อนเที่ยงค่ะ เพราะเชื่อว่าจะเสริมเรื่องโชคลาภที่ดีการเงินที่ดีและการงานที่ดี ทั้งนี้หากไม่สะดวกถวายน้ำทุกวัน แนะนำว่าให้ถวายในวันพระหรือตามวันที่ท่านเกิดเพื่อความสบายใจของท่านค่ะ เรื่องต่อไปคือคำถวายน้ำบนหิ้งพระค่ะ วิธีการถวายน้ำนี้ไม่จำเป็นต้องจุดธูปทุกวัน โดยสามารถถวายแบบไม่ต้องจุดธูปได้เลย คือ ตั้งนะโมสามจบตามด้วยบทกล่าวคำถวายน้ำพระมีดังนี้คือ อระหะตาทีหินะวะ คุเนหิ สัมมันนาคตัสสะ สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง อุทกังเทมิ พร้อมคำกล่าวว่า ข้าพเจ้าขอถวายน้ำชั้นนี้ แด่องค์พระพุทธพระธรรม พระสงฆ์ขอให้ข้าพเจ้ามีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาด้วยเทอญ สาธุ แล้วแต่จะสวดหรือไม่สวดก็ได้ตามความสะดวกของแต่ละท่านค่ะ เรียนท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านค่ะ การถวายน้ำถวายบนหิ้งพระเป็นอามิสบูชาอย่างหนึ่ง แสดงถึงความเคารพต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระสงฆ์สาวกเป็นการระลึกถึงพระพุทธเจ้า พุทธานุสติอยู่เสมอ เพื่อทำการสักการะบูชาน้ำพระทัยอันเต็มเปี่ยมไปด้วยปัญญา เปี่ยมด้วยความบริสุทธิ์ พระเมตตาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทำด้วยความกตัญญูกตเวทีต่อพระองค์ท่าน แต่ถึงอย่างไรอาหารหรือน้ำที่เราถวาย ท่านไม่ได้รับเพื่อฉันแล้ว เพราะท่านนิพพานไปแล้ว และท่านไม่มีขันธ์แล้ว แต่การถวายน้ำบนหิ้งพระจะทำให้เรามีชีวิตที่ชุ่มชื่นเปรียบดังน้ำที่เราได้ถวายไป จิตของเราจะได้นึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ พอก่อนจะตายเพื่อนึกว่าเราได้เคยทำความดีนี้ ตายไปก็จะได้ไปสวรรค์ และยังทำให้เรารู้จักการให้การอ่อนน้อมถ่อมตน ซึ่งเป็นหนึ่งในบุญกิริยาวัตถุ10ด้วยค่ะ อีกอย่างหนึ่ง เราจะได้มีเวลาดูแลหิ้งพระ และได้ทำความสะอาดไปด้วยค่ะ ฉะนั้นเมื่อทุกท่านได้ถวายน้ำถวายผลไม้ เป็นอามิสบูชาแล้ว ต้องอย่าลืมปฏิบัติบูชาด้วยการสวดมนต์ทำสมาธิแผ่เมตตาด้วยนะคะ และกรวดน้ำด้วยทุกครั้งค่ะ ทุกท่านอานิสงส์นี้จะหนุนนำให้ท่านชีวิตมีแต่ความสุข มีปัญญามีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปค่ะ แต่ เรียนท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านค่ะ เรื่องบางเรื่องเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ฉะนั้น อย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่แนะนำนี้นะคะ เพราะถึงอย่างไรก็ตามการบูชาพระพุทธรูปที่เหมาะสมถูกต้องและดีงามมากที่สุดนั้นก็คือ บูชาด้วยกุศลจิต คือทั้งทางกายมีการกราบไหว้เป็นต้น ทางวาจา มีการกล่าวคำสรรเสริญพระรัตนตรัย และทางใจคือเกิดกุศลจิต บูชาได้ด้วยการน้อมระลึกถึงพระพุทธคุณ และบูชาด้วยการประพฤติปฏิบัติตนในกุศลธรรม ในศีลธรรมคุณธรรม อันดีงามนั่นเองค่ะ ดังนั้นเมื่อทุกท่านถวายน้ำถวายผลไม้เป็นอามิสบูชาแล้ว อย่าลืมขอเชิญทุกท่านปฏิบัติบูชาด้วยนะคะ นั่นคือ ปฏิบัติบูชาคือด้วยการสวดมนต์ทำสมาธิแผ่เมตตาค่ะ และกรวดน้ำด้วยนะคะ อานิสงส์จะหนุนนำให้ชีวิตของท่าน มีความสุข มีปัญญา มีความเจริญรุ่งเรืองมากๆ ยิ่งยิ่งขึ้นไป ได้อย่างแน่นอนดีมากที่สุดค่ะ สาธุท้ายนี้ ช่องของเรา B_HeartHealth_Best กราบขอบคุณทุกท่านที่อยู่ด้วยกันมาถึงตรงนี้ ท้ายนี้ ท่านใดกดติดตามช่องของเรากดไลค์กดแชร์เรื่องนี้ เพื่อเผยแพร่เป็นวิทยาทานธรรมทาน ขอให้ท่านโชคดีมีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาด้วยเทิน กราบ สาธุค่ะ
และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่เข้ามารับฟังได้บุญร่วมกันนะคะ ให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับทุกเรื่องที่ดีของชีวิตนะคะ สาธุ ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ